บู ข้าวกินข้าว
เป็นยังไง
เร็ว มาเร็ว
อากาศดีมากๆ เลย มีแสงแดดอ่อนๆ ตอนนี้กำลังทำอะไร บรรยายหน่อยครับ
มากินข้าว กินข้าว
โอ้ บันได
เรียกปลาไปกินข้าวนะครับ ยืนอยู่หัวสะพาน
เออ
แม่เอ๋ย แม่ปลาบู
<laughs>
ไข่ไว้ให้ปลาหมอฟัก
อ้าว เพลงใหม่จากปู่เป๋อ
มา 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 มา
มีคนจะไปช่วยอีกนี่
ทำไมวันนี้ถึงขึ้นช้าซะล่ะ
ยังอยู่รอดใช่ไหม นู่นแถวๆ นู่น
น้ำมันรั่วได้ด้วยนี่
พ่อใหญ่ เอ็งเห็นวันนี้ ไปเก็บถั่ว กบกระโดดลงต้วมเลย กบแท้ๆ เลย สงสัย
ยังไปไม่นาน
เออ
มันยังหา
นั่นอยู่ตรงนั้น ตรงต้นมะพร้าว
กำแพงมันยังออกไม่ได้
<laughs> หล่นกระโดดต้วมเลย
ข้าวกินข้าว
ปกติไม่เคยเห็นไง
ไหนกันเนาะ วันนี้คือช้าซะละ ที่ผัวเกี้ยวเลย ยิ้มนี่ นู่นเด้ นู่น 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 ลอยแล้ว ลอยแล้ว มุมนั่น เห็นแล้ว คือใหญ่เร็วแท้
นั่นเด้ ฉันก็ว่ามันใหญ่เร็ว
ที่ตาเลยเนาะ
นั่นแล้ว
จะวันแล้วนี่
ถึงอาทิตย์แต่ว่า
เมื่อตอนนั้น เออ คือจังตัวมันใหญ่
ฉันมองดู ฉันไปเก็บมะม่วงไง
แดงมัน นู่น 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 ออกไปแล้วนู่น ออกจากป่านู่น โอ้ ตัวใหญ่ขึ้นอย่างหลายเลยนี่
เก็บมะม่วงก็เลยว่า เอ้า ทำไม
พิตาเลย
โอ้ มันตัวมันใหญ่ขึ้นอย่างเร็ว ตัวมาแล้ว นู่นมาแล้ว
เลี้ยงอากาศ น้ำ
ได้น้ำเยอะ อื้อ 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 ดีแล้ว ตัวใหญ่มันจะได้กินอาหารได้ มาแล้ว มาแล้ว ยายนางไปซื้ออาหารสำหรับปลากินพืช แต่ว่าได้ขนาดเม็ดกลาง เพราะว่าขนาดเม็ดเล็กหมด
มา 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 นู่นไปอยู่ตามป่านู่น โผล่ออกมาจากป่ากัน
มาช้าไปเปล่า
ปลานิลน่ะมองไม่เห็นดอก แต่ถ้าปลาทับทิมมันลอยปั๊บ
ถ้าไม่เห็นปลา ถ้าไม่เห็นนี่ หรือว่าตัวมันใหญ่แล้วมันก็เลยไม่ค่อยกล้ามาปลาทับทิม ไปกินไกล
ๆ มันอยากอาย
สุดท้ายมันก็รวมมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นู่นน่ะ นู่นน่ะ ลอยอยู่มุมนู่น ตรงเอกหัวสูบ
นี่คือบ่อเลี้ยงปลาของปู่เป๋อ
ไม่ใช่หอยเชอรี่กินหมดเลย หอยเชอรี่ก็ขึ้นมาเต็มเลย
นู่นมาแล้วนู่นนู่น
มะม่วงตกลงไปหอยกิน
เอามะม่วงมาโยนได้ใช่ไหม
มะม่วงกับนุ่นเลี้ยงมาหล่นมันก็กินเนี่ยหอยมันกินอยู่แล้วแต่ปลาอาจจะดอด ตอดเขาเรียกตอดกินเรื่อย
ค่อยตอดไป
นี่ขึ้น โอ้ตัวใหญ่ขึ้นจริงๆนะเห็นไหมนะ นี่ตรงมุมต้นนี่ บัวเมซอนนี่
มันต้องรอให้เปื่อยก่อนนะมั้ง
นะนั่นครับว่า พี่ดูพี่ตายจริงนะ
โอ้ แต่ตอนนี้ยานางยังไม่เห็นเพราะว่าถ้าไม่เป็นสี
มันมาตอด
ของ ปลาทับทิมจะไม่ค่อยเห็น กบมันกินไหมป่า
กบ ไม่กินอะไร
กิน กบคือสัตว์กินสัตว์
กบกินปู
นี่
ไปหากบแต่ก่อน เอามาพัดเพชรผ่าทองปั๊บมีปูแหละไปรัก
เพราะว่า
ไส้เดือน แต่ปลามันนอนอยู่เฉยมันก็ไม่ดิ้นหนีมันต้องกินเลยเนาะ
<laughs>
ขนาดปูมันยังกินได้เว้ยมันไม่เห็น มันก็กินทุกอย่างแหละ ไว้เป็น
ขอให้เป็นสัตว์
ไม่แน่มันอาจจะกิน พักเบื้องก็ได้แต่เราไม่เห็นมัน แต่หมายังกินใบหญ้าอะไรนั่น วันก่อนนี่ อุตะกินใบหญ้ากับดอกเขา
นี่โอ้ยกระโดดนี่ จริงๆที่เขา อะไรให้ความรู้เอาไว้มันก็เป็นแค่บางส่วนที่มองเห็นเนาะ ในธรรมชาติมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไป หรือมันมีหลายมุมที่เราไม่เห็นเราก็ไม่ได้บรรยัติ เพราะฉะนั้นถ้ามันเลือกกินแต่
เขาเรียกปลาเขาเรียกไงไม่รู้เราไม่เคยเรียก
<laughs>
อันนี้เป็นครั้งแรก
ปลาปลาปลา
ไอ้แต่ก่อนเนาะปล่อยเป็น10 ถุงก็ไม่เคยสนใจเลยนะไปโรงเรียนเนาะ
ปลาปลาปลาอันนี้มัน20 ถุงไงยังไม่เคยปล่อยขนาดนี้จักที
นี่ปลาดำๆก็มาปลานิลปลาอะไรนี่
ปลายี่สกปลาตะเพียน
มันไม่เห็นเท่ากับปลาทับทิมทิมตัว นั่นมันอยู่กับปลาหนึ่งเห็นไหมแม่มัน
ปลา เห็น
นั่นน่ะอยู่ในปลาหนึ่ง
นู่นปลาทับทิมก็มาฝั่ง เออเรียกปลากุ๊กกุ๊กนะ
นี่ เด็กหญิงเอ้ยเด็กหญิงอ้ายไปเลี้ยงแม่ ปลาบูทองนี่แหละ ไปเรียกกับหัวตะพานนี่แหละ แม่เอ้ยแม่ปลาบู ไข่ไว้ให้กาฟัก
อ้าวปลาบูไข่ให้กาฟัก
แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทธร
เราจะไปดูมุมนี้ ดูฝั่งนี้
เรียกเอาคนมาขุดโอมาขาดิ
เดี๋ยวดูใน YouTube ได้นะคะตอนนี้
มาขาปลาบูเช็ด เอาเพชรมาฝังเป็นต้นโพ
ย่านาง
เงินโพทองอีกต่างหาก
ย่านางปู่เป๋อ ย่านางว่างงานแอนปู่เป๋อลงใน YouTube เดี๋ยวจะทยอยลงเรื่อยๆ มี YouTube เป็นช่องเป็นของตัวเองแล้ว
ครับตอนนี้ วันนี้เลี้ยงหลายอย่างเลยครับ
ฮะ
เลี้ยงแมวเพิ่มขึ้น เลี้ยงปลาเพิ่มขึ้น แต่หมานี่ไม่เลี้ยงเพิ่มดอก
<laughs>
เสียงก็ดีบแตรอยู่ถนนวิ่งขี้แตกขี้แตนคือเก่า หอยเชอรี่ก็จะต้องเลี้ยงแล้วว่านี่มากมายสินี่ ทีนี่โอ้ดอกหอยเชอรี่นี่ ไม่ต้องไปกินข้าวกินนาใครดอกนี่ เอาแต่อยู่ในสระก็กินมะม่วงนี่เม็ดลอยเลยมะม่วง หอยเชอรี่มันแทะ
นี่
เออ
กินได้ใช่ไหมหอยเชอรี่
ก็ โอ้เขาขายดูดิ เขาแคะเอาไปขาย
เออ
ต้มแคะขายในตลาด
เออปลาทับทิมยังไม่มาจริงๆ มีแต่ปลา นี่นี่นี่โผล่มานิดหน่อย นี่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 
มันนอนเหรอ
ลงดูลง YouTube หลายหลายนาทีได้ ให้ดูวิถีชีวิตแก้เซ็ง อยู่ปะ หายใจปะ เป็นขวัญกำลังใจให้ลูกหลาน นี่คือสภาพบ่อ หลังจาก2-3 วันที่แล้วฝนตกลงมา แล้วเราก็เลย ตัดต้นไม้ตรงจุดนี่ ตอนนี้ว่าจะทำที่นั่ง แต่คนช่วยคนทำติดภารกิจมีงานสีดำก็เลยต้องหยุดไว้ก่อน แต่เมื่อวานนี้เดินไปเก็บมะม่วง เก็บผักกระถิน อุ้ยเห็นปลาทับทิมขึ้นมาเป็นฝูงตัวใหญ่ขึ้น เห็นชัดเจนเลย ระยะเวลาประมาณ1 สัปดาห์ ขอบคุณที่เข้ามาชมช่อง ย่านางว่างงานแอนปู่เป๋อนะคะ จะพยายาม ให้ดูอะไรที่มันไม่หนักสมอง ขอบคุณที่รับชมค่ะ หยุดที่พุตะไปไหนไปด้วย แต่ไม่ได้ช่วยเลยสักบาท